รีวิวเกมห่วย Resident Evil โดดร่มแล้วบินไปเลยเชิญรับชมเลยครับ ทรงเหี้ยอะไรมึงเนี่ย ทรงลีออนจาก Resident Evil 4 ไงครับพี่ อ้าว ไม่เหมือนเหรอ Devil Should Die เป็นเกมแนวยิงปืนบุคคลที่ 3 ที่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่มึงไม่คิดจะลงทุนซื้อโปรแกรมอัดวิดีโอหน่อยเหรอครับพี่ คู่แคมลอยมาแต่ไกลเชียว ถ้าไม่บอกนี่นึกว่ากำลังโฆษณาโปรแกรมอัดคลิปอยู่นะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนี่มึงไม่คิดจะตัดต่อคลิปมึงก่อนลงหน้า Steam เลยเหรอวะเนี่ย <laughs> ให้ดูแม้กระทั่งตอนปิดโปรแกรมเลยเหรอวะ เราไปดูภายในเกมกันดีกว่านะครับ โอเค หน้าจอเกม แล้วนี่คุณพี่มายืนบนแท่นนี่รอรับรางวัลอะไรครับเนี่ย เฮ้ย มีซอมบี้ด้วยเว้ย โอ้โห มีฤดูให้เลือกด้วยสุดยอด เกมโคตรละเอียดเลย เกมเทพแน่ๆแบบนี้ แล้วนี่มันท่าถือปืนอะไรของมึงวะเนี่ย สิ่งที่ผมพบคือซอมบี้วิ่งโคตรไว เราสามารถสร้างป้อมปืนได้ แล้วก็interface ที่บอกตามตรงว่าโคตรงงเลยว่ามันอะไรของมันวะเนี่ยหน้าจอ